นะ ขออนุญาตปรับไฟนะคะอ่ะรายการแรกรายการที่หนึ่งนี้นะคะโอ้ย องค์นี้เป็นองค์ใหญ่มากเนี่ยนะคะองค์ใหญ่มากๆเลยนะคะเป็น ตะกรุดหลวงพ่อเดิมค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีนะคะตะกรุดหลวงพ่อเดิมเดี๋ยวน้องขออนุญาตหา หาไม้บรรทัดวัดให้ชมนะคะนะเพราะว่าแบบมันใหญ่มากเลย นะคะ เนี่ยนะคะ ตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะคะตะกรุดหลวงพ่อเดิมเป็นแบบนี้เลยค่ะถักเชือกหัวท้ายนะคะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยมีน้ำหนักค่ะไม่มีเสียงนะคะ ไม่มีเสียงนะคะมีน้ำหนักแบบนี้เลย นะคะเนี่ยนะ ตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะคะความยาวนะคะความยาวเดี๋ยวน้องจะให้ชม ความยาวนะคะ อ่ะประมาณ ประมาณนี้นะประมาณห้านิ้วนะคะประมาณห้านิ้ว เนี่ยนะประมาณห้านิ้วนะคะความยาวรายการที่หนึ่งนะคะตะกรุดหลวงพ่อเดิม เป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวน้องจะให้ดูรายละเอียดด้านจริงๆนะแล้วมีรอยจานยันค่ะรอยจานยันทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะเนี่ยนะคะ มีรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย เนี่ยนะคะพี่ๆพี่ๆนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะจ๊ะ นะ ชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะดอกยาวประมาณห้านิ้วนะคะหนาแบบนี้เลย หนาๆแบบนี้เลยนะคะ หัวท้ายจะเป็นแบบนี้จ้ะหัวท้าย นี่นะคะ หัวท้ายนะคะจะเป็นแบบนี้ ไม่ค่อยเห็นนะ นี่นะคะหัวท้าย หัวท้ายจะเป็นแบบนี้นะคะยาวๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่ง สามร้อยบาทค่ะสามร้อยบาทรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สอง รายการที่สองนี้นะคะเป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ เนี่ยนะคะเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะเก่าๆแบบนี้เลยตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะคะด้านหลัง มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะหนาๆแบบนี้รายการที่สอง สามร้อยบาทค่ะรายการที่สอง รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สาม รายการที่สามนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิม เนื้อไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออาปาก้าหรือเปล่านะพี่ๆดูกันเอาเองเลยนะคะส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะจ๊ะพี่ๆดูให้ชอบกันเลย เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะไม่แน่ใจเนื้อนะคะเป็นเนื้อสีเงินเงินแบบนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออาปาก้าหรือเปล่านะคะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้ค่ะด้านหลัง นี่นะคะสวยเก่าแบบนี้เลย รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สาม สามร้อยบาทค่ะรายการที่สาม รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่ รายการที่สี่นี้นะคะ เป็นพระชัยค่ะ พระชัยเก่าๆแบบนี้เลย เป็นรูปหล่อเก่าๆนะคะ พระชัย ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย สวยเก่าคลาสสิกนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สี่ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สี่ รายการต่อไปนะคะพี่ขารายการต่อไปเป็นรายการที่ห้า รายการที่ห้านี้นะจ๊ะพี่จ๋า เป็นเหรียญเต่าค่ะ เหรียญเต่า อ่า เหรียญเต่าหลวงปู่หลิวนะคะ รุ่นปลดหนี้ อ่า เป็นเหรียญเต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง รุ่นปลดหนี้เนื้อสีทองค่ะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อสีทองนะคะ สวยเก่าสภาพยังพอดูดีแบบนี้นะคะ รายการนี้ เนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ห้า สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทรายการที่ห้า รายการต่อไปนะคะพี่ขาเป็นรายการที่หกค่ะ รายการที่หกนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญเนื้อชินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่หก สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หกค่ะ เนี่ยนะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หก เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่หก อุ้ย รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เจ็ดค่ะพี่ขา รายการที่เจ็ดนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนี่ยนะคะ พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จนะคะ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆแห้งๆสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ คราบกุคราบเก่ายังชัดเจนอยู่นะคะ องค์นี้ รายการนี้เป็นรายการที่เจ็ด สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เจ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดนี้นะคะ เป็นพระเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย องค์นี้นะคะจะเป็นพระเนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพเก่านะคะ เนื้อชินแห้งๆ รายการนี้เป็นรายการที่แปด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่แปด เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่แปดนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เก้า รายการที่เก้านี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อสี ไม่แน่ใจว่าแก่นาคหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจนะ เป็นเนื้อสีออกคล้ายๆสีนาคนะคะ ชมพูชมพูหน่อยๆนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ ได้พระตรงตามรูปตรงปกทุกองค์นะคะ ทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่เก้า เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ รู้สึกว่าจะเป็นเนื้อแก่นาคนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เก้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เก้านะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบ รายการที่สิบนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทรัพย์ค่ะ เหรียญหลวงพ่อทรัพย์ ขึ้นพลายเงินนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงพลายเงินค่ะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อทรัพย์นะคะ เป็นเนื้อทองแดงพลายเงิน เห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ใบหน้าสวยๆ ชัดเจนหัวไหล่กลมๆ แขนล่ำๆ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นเหรียญหลวงพ่อทรัพย์จังหวัดพิษณุโลกนะคะ เป็นเหรียญวัดปากแรดอำเภอบางระกำนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยขึ้นพายเงินสวยๆนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบ พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ องค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน องค์ละสามร้อยบาทนะคะ สี่องค์ หนึ่งพัน ค่ะ จะส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่ม รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการหนึ่งหนึ่ง เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ องค์นี้จะมาพร้อมกรอบแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกรอบเลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สวยสวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่นกสาลิกานะคะ หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกา เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ มวลสารเห็นชัดเจนนะคะ แร่มวลสารชัดเจน ผงจุกเก่าแบบนี้เลยนะคะ เป็นหลวงพ่อปานนะคะ ไม่ทราบกุ พิมพ์ขี่นกสาลิกาเนื้อดินค่ะ แห้งๆ สภาพดีแบบนี้ รายการที่สิบสอง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสองค่ะ เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบสอง หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกานะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อหน้าเสือค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อน้อยหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหล่อเก่าๆ เหรียญหล่อโบราณมาแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหล่อหน้าเสือนะคะ เนี่ยนะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสามค่ะ สามร้อยบาท เหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะคะ ไม่ทราบกุค่ะ ไม่ทราบกุ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ไม่ทราบปีสร้าง รายการที่สิบสาม สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสาม รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่นี้นะคะ เป็นพระกิ่งค่ะ พระกิ่งเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระกิ่งเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ องค์นี้นะคะจะมีเสียงกิ่ง องค์นี้มีเสียงกิ่งนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสี่ เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสี่ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้านี้นะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ เนื้อสีทองแบบนี้เลยนะจ๊ะ รายการที่สิบห้า เหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เป็นเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้จ้ะ ด้านหลัง ตัวเหรียญเป็นเนื้อสีทองเก่าๆสวยๆนะคะ มาพร้อมใส่กรอบใส่ตลับสีทองเก่าๆแบบนี้ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้า สามร้อยบาทนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาองค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน องค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ จะส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มเลย สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการค่ะพี่ขา ได้พระตรงปกตรงตามรูปทุกองค์เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบหก รายการที่สิบหกนี้นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราช เหรียญหล่อพระพุทธชินราชไม่ทราบกลุ่มไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นเนื้อโลหะเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อโลหะเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเก่าสภาพดีดูดีแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบหก สามร้อยบาทนะคะ เหรียญหล่อพระพุทธชินราชนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สามร้อยบาทค่ะ เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบหก สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ดนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เข่าบ่วงค่ะ เนื้อผง องค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เข่าบ่วงเนื้อผงนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดี สภาพสวยมวลสารชัดเจนนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเจ็ด เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบแปด รายการที่สิบแปดนี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อสีทองคราบสาแดงทั่วทั้งองค์เลยนะคะ รายการที่สิบแปดนี้เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นเนื้อสีทองสีสวยนะคะ มีคราบสาแดงสภาพผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะคะ คราบสาแดงขึ้นเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ รายการที่สิบแปดนี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบแปด สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบแปดค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้านี้นะคะ เป็นสมเด็จพระปิลันเนื้อผงค่ะ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จปิลันเนื้อผงนะคะ เก่าๆ เป็นพิมพ์เล็กนะคะ เป็นพิมพ์เล็ก เก่าๆ มวลสารชัดเจนแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ จะเห็นคราบลาดำทั่วทั้งองค์เลยค่ะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ จะเห็นคราบลาดำทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย สวยเดิมเก่าๆแบบนี้ รายการที่สิบเก้า สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเก้า สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบเก้า เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบค่ะ รายการที่ยี่สิบนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อจาดนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำ ตัวเหรียญเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ เหรียญเก่า ด้านหลังมีกลีบดอกบัวล้อมรอบและมีพระปิดตาอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ สวยเก่าตามสภาพแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อจาดเนื้อทองแดงรมดำ สวยเก่าแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบ เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สองหนึ่ง รายการที่สองหนึ่งนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมพิมพ์แมงกะบี้นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมพิมพ์แมงกะบี้ ไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบปีสร้าง ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เนื้อผิวสีลุ้งๆแบบนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปตรงปกทุกองค์เลยนะคะ รายการนี้ ขอบข้างเป็นแบบนี้ค่ะ สวยเดิมเก่าๆนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด สวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมพิมพ์แมงกะบี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองนี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย ด้านหลังมีรอยจานยันชัดเจนนะคะ ด้านหลังจะเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ เป็นพระเนื้อชินเก่าๆแห้งๆ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสอง เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสองค่ะ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆเลยนะคะ องค์นี้ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสอง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสาม รายการที่ยี่สิบสามนี้นะจ๊ะพี่จ๋า องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ สภาพเก่า สภาพเคยผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมเก่าๆนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสาม มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้เลยนะคะ รายการนี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก อี พี กันเลย จะส่งฟรีกันทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน ค่ะ จัดส่งฟรีกันเหมือนเดิมเลย ได้พระตรงปกตรงตามรูปกันทุกองค์เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ รายการที่ยี่สิบสี่นี้นะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะคะ สวยเดิมเก่าๆสภาพดี เนี่ยนะคะ สวยเดิมเก่าๆสภาพดีดูดีแบบนี้เลย นะคะ ขอบข้างเป็นแบบนี้ค่ะ ขอบข้าง เนี่ยนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้า รายการที่ยี่สิบห้านี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเนื้อเมฆพัดหรือเนื้อเมฆสิทธิ์ก็ไม่ทราบนะ เป็นเนื้อแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นตัวหนังสือนะคะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ เก่าๆมันๆสภาพใช้มาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ รายการนี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบหก รายการที่ยี่สิบหกนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้ค่ะ เขียนว่าฉลองสมณศักดิ์นะคะ ด้านหลัง ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ สวยเดิมเก่าๆสภาพดีนะคะ เส้นเหรียญสวยๆ ใบหน้าชัดเจนนะคะ องค์พระสวยๆ รายการที่ยี่สิบหกนี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบหก สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบหกค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะคะ เป็น อ่า องค์นี้เขาเรียกอะไรนะ พระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ พระผงสุพรรณเนื้อดินเก่าๆแบบนี้เลย องค์นี้นะคะ เจ้าของเขาบอกว่าเขาไปลงรักมานะคะ ลงรักเก่าๆมาแบบนี้เลย นะคะ รอยตัดต่อขอบข้างสวยค่ะ สภาพดี เนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ พระผงสุพรรณเนื้อดินเก่าๆแห้งๆ ลงรักเก่าๆแบบนี้ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ พระสมเด็จเนื้อผงนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์มาพร้อมกรอบเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกรอบพร้อมตลับเก่าๆแบบนี้ สามร้อยบาทนะคะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลยนะ สามร้อยบาทค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปด สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบแปด จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้